เฮ้ยมาวัดเนี่ยสบายใจจริงเลยนะ แต่เธอเห็นตุ๊กตานางรำที่อยู่ใต้ต้นโพไหมอ่ะ ฉันกลัวผีนางรำน่ะ
ผีนางรำเหรอ มันจะแค่ไหนกันเชียวอ่ะ คืนนี้แชมป์จะไปนอนพักโรงแรมกับพ่อน้องแป้ง ดูซิว่าผีนางรำจะมาหาแชมป์ไหม
เฮ้ยแชมป์พูดแบบนี้จะดีเหรอ มันลบหลู่นะเนี่ย
มาดิผีนางรำมาหาแชมป์นี่
เฮ้ย
แค่นี้ทำเป็นกลัวแชมป์ไปล่ะ
ทำไมแชมป์ลบหลู่แบบนี้เนี่ย เดี๋ยวก็โดนผีนางรำหลอกหรอก
นี่นะครับ โรงแรมที่เราจะมาพักอ่ะ
ใช่แล้วลูกใช่แล้ว ห้องเราเบอร์ไหนนะลูก
303ครับพ่อ
ป่ะงั้นไปเลยลูกป่ะ
ทำไมบรรยากาศมันแปลกๆนะครับพ่อ
เออไม่เป็นไรลูกเข้าไปเลยไป